เขาอยู่ทงนะ กินน้ำออกกัดปออ่าทักทายสวัสดีก่อน สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปมันกระแทงนี่มัน มาบอกตาบินลินอันนั้นสมัยเก่าให้นอกัดเร็วๆบางปุเร็วๆบางปัวกัดยิงเนี่ยกะโล นี่ตำตาอย่าสร้างบ้านมันสิสร้างบ้านมันสิบาดมือเด้ มันจะบาดมือเด้มันสิบาดมือ หักไปเดี๋ยวมาแม่หักให้ สร้างบ้านนี่เบื้องนานพระเอกหน่อยเดี๋ยวก็แทงตา มันสิช้ำตา ฮะ นี่ล่ะเออเสียบเบื้องเด็กหน่อยพาเล่นพาเล่นของเล่นเด็กน้อย เออพาเล่นของเล่น มาเล่นของเล่นที่ใสนี่นี่กัดอยู่ที่ใส เตอะถึงตึงตึงเตอะตึงตึงเตอะตึงตึงเอาเต้นโชว์อีกเอาไหมยอดไหมโชว์คลิปนี้มีการโชว์นะครับ อันโชว์สนามหญ้าเย็นเย็นบาดมือ
กะเอ๋
จะเอียกูเลยเดี๋ยวนี้
ไม่
เอาไปให้ควายกินอย่าไปดึง โจเอาเต้นก้อนสำเร็จแล้วเต้นมือเต็บมือ สำเร็จแล้วแต่มือกลไปยังยังเปียก ส่งก็หัดเอา กลบ่ <laughs> เอาลุกขึ้น ทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อน จังมาแทง จังมายาวปวด
เฮล
อืม เอา ทางเล่นละ ตามคน ตามคนดื้ออากาศดื้อ อ่ะทักทายก่อนเร็วๆทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อนเร็วอย่าเล่นไม่เถอะอืม อย่าเล่นไม่เถอะบ้งอยากไปยังจังเปียก เออ เฮ็ดหยังบ่นี่โอ้ยเฮ็ดหยังนอบ่นี่ เอาถึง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 โจถึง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 โจถึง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 โจโจถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึงอะโตถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึง อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนา มาส้มเขา ยามค่ำคืน โอ้ยยามเมื่อแรงมันเป็นยามค่ำคืนว่าผิดพี่น้องวันนี้ออกัสมาทำอะไร ออกัสมาทำอะไร ฮะ กัสมาทำอะไรก่อน ออกัสจะไปไหนก่อน โจถึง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 โจถึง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 โจถึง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 โจโจถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึงอะโตถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึง ออกัสมาเล่นสนามหญ้า อยู่นาสนาม นั่นแล้วกินข้าวมากินข้าวนั่นเดี๋ยวใหม่กระแทง จะไปดึงเห็นจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ ขี้ออกจังสีเออขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ นั่น ไออันยังว่าเหงา มันสิเสียงตา เสียบใส่ ที่ตำตาอย่าสร้างบ้านมันสิสร้างบ้านมันสิบาดมือเด้ มันจะบาดมือเด้มันสิบาดมือ หักไปเดี๋ยวมาแม่หักให้ จะไปดึงเฮ็ดจังซี่นี่ขี้ออกจังซี่นี่ขี้ออกจังซี่นี่ขี้ออกจังซี่เสียบบ่นี่ ขี้ออกจังซี่เออขี้ออกจังซี่เสียบบ่นี่ นั่น มันยาวโพดมา ให้แม่หักให้มาเอายาวๆมาแม่หักให้ เออ หักน้อยๆได้หลายอันบาดมือ
ตะเอ๋
จะเอียกูได้เดี๋ยวนี้
ไม่
เอาไปให้ควายกินอย่าไปดึง เจ้าเต้นก้อนสำเร็จแล้วเต้นมือเต็บมือสำเร็จแล้วเต็บมือวันนี้ออกัสมาทำอะไร ออกัสเราทำอะไร ฮะ กัสมาทำอะไรก่อน ออกัสจะไปไหนก่อน โจไออันยังว่าเหงา นี่เสียงตา
ขอไม่ให้
เสียบเส มันเขาอยู่ทงนะ กินน้ำออกกัดปออ่าทักทายสวัสดีก่อน สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี่ล่ะเออเสียบเบิ่งเด็กหน่อยพาเล่นพาเล่นของเล่นเด็กน้อย
เอาอย่าง
เออพาเล่นของเล่น มาเล่นของเล่นอยู่ไสนี่นี่กัดอยู่ไส
เนี่ย
อ๋อกี่วิน อ่ะทักทายก่อนเร็วๆ ทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อนเร็วอย่าเล่นไม่เถอะอืม อย่าเล่นไม่เถอะบ้งอยากไปยังจังเปียก จังมาแทง จังมายาวปวด
ให้เอา
อืม อ๋อ ทางเล่นแล้วมันกระแทงดิวนี่ มาบอกตาบินเล่นอันนั้นสมัยเก่าให้เนาะกัดเร็วๆบางโปะเร็วๆบางโปะกัดยิงเนี่ยกะโล เสียลงไปเออนั่นน่ะนั่น อันนี้ขี้ออกมาสินี่นี่ขี้ออกไปสินี่นี่ขี้ยังสินี่ ขี้ยังสินี่ ขี้ยังสิเสียบลงไปอ่านให้เบิ่งได้ปะนี่นั่น สร้างบ้านให้เบิ่งได้ปะนี่เตอะถึงตึงตึงเตอะตึงตึงเตอะตึงตึงเอาเต้นโชว์อีกเอาไหมยอดไหม โจคลิปนี้มีการโชว์นะครับ อันโชว์สนามหญ้าเย็นเย็น ฮะกี่วิน วันนี้ออกัสมาทำอะไร ออกัสเราทำอะไร ฮะ กัสมาทำอะไรก่อน ออกัสจะไปไหนก่อน โจ เขาอยู่ทงนะ กินน้ำออกกัดปออ่าทักทายสวัสดีก่อน สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปอ่าทักทายก่อนเร็วๆทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อนเร็วอย่าเล่นไม่เถอะอืม อย่าเล่นไม่เถอะบ้งอยากไปยังจังเปียก เสียลงไปเออนั่นน่ะนั่น อันนี้ขี้ออกมาสินี่นี่ขี้ออกไปสินี่นี่ขี้ยังสินี่ ขี้ยังสินี่ ขี้ยังสิเสียบลงไปจังมาแทง จังมายาวปวด
ให้เอา
อืม เอา ทางเล่นละวันนี้ออกัสมาทำอะไร ออกัสเราทำอะไร ฮะ กัสมาทำอะไรก่อน ออกัสจะไปไหนก่อน โจ ฮะขี่วิน จะไปดึงเห็นจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ ขี้ออกจังสีเออขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ นั่น จังมาแทง จังมายาวปวด
ให้เอา
อืม เอา ทางเล่นละ ตามคน ตามคนดื้ออากาศดื้อจังมาแทง จังมายาวปวด
ให้เอา
อืม เอา ทางเล่นละวันนี้ออกัสมาทำอะไร ออกัสเราทำอะไร ฮะ กัสมาทำอะไรก่อน ออกัสจะไปไหนก่อน โจ สวยไหม เด็กสร้างบ้าน โอ้จากหอดดึงหยาออกมันสิบาทมือ หยาสิบาทมือเฮ็ดจังสี่นี่เฮ็ดจังสี่ว่าแม่บอก
แม่ กัง
โอ้ยมันสิบาท มันหยาหลายมันเสียบ่ได้ดอก
นี่
ใส่
นี่เฮ้ย
มันยาวโพดมา ให้แม่หาไข่มาเอายาวๆมาแม่หาไข่ เออ หางน้อยๆได้หลายอันจ้อง <laughs> จ้าสวยอะเต้นถึงๆก่อนอะเต้นเฮ็ดได้แล้วก็เต้นถึงๆเลยเด้อเฮ็ดแล้วก็เต้นถึงๆเต้นถึงๆอย่าดึงมันสิบาดมือลูก
แม่สวย
อู้วินเด้อบัดนี้ มันสิเวียน มันสิวินเลยเด้อ มันสิวิน ไออันยังว่าเหงามันสิเสียงตา เสียบใส่ อู้วินเด้อบัดนี้ มันสิเวียน มันสิวินเลยเด้อ มันสิวิน สร้างบ้านให้เบิ่งนานพระเอกหน่อยเดี๋ยวก็แทงตา มันสิช้ำตา ฮะ อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนา มาส้มเขา ยามค่ำคืน โอ้ยยามเมื่อแรงมันเป็นยามค่ำคืนว่าผิดพี่น้องมันกระแทงนี่มัน มาบอกตาบินลินอันนั้นสมัยเก่าให้เนาะกัดเลยเร็วบางโปะเลยเร็ว บางโปะกัดยิงเนี่ยกะโล ถึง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 โจถึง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 โจถึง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 โจโจถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึงอะโตถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึง
แม่ กัง
โอ้ยมันสิบาท มันหยาหลายมันเสียบ่ได้ดอก
นี่
ใส่
นี่เฮ้ย
จังมาแทง จังมายาวปวด
เฮล
อืม เอา ทางได้ละถึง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 โจถึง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 โจถึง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 โจโจถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึงอะโตถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึง จะไปดึงเห็นจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีนี่ขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ ขี้ออกจังสีเออขี้ออกจังสีเสียบบ่นี่ นั่น ตามคน ตามคนดื้ออากาศดื้อ นาน ห้อง
ไม่สวย
จ้าสวยอะเต้นถึงถึงก่อนอะเต้นเฮ็ดได้แล้วก็เต้นถึงชุงเลยเหรอเฮ็ดแล้วก็เต้นถึงชุงเต้นถึงชุงอย่าดึงมันสิบาดมือลูก ห้อง
ไม่สวย
จ้าสวยอะเต้นถึงถึงก่อนอะเต้นเฮ็ดได้แล้วก็เต้นถึงชุงเลยเหรอเฮ็ดแล้วก็เต้นถึงชุงเต้นถึงชุงอย่าดึงมันสิบาดมือลูก เขาอยู่ทงนะ กินน้ำออกกัดปออ่ะทักทายสวัสดีก่อน